ดำอ๋ออยู่
รอลุ้นครับรอลุ้น
ยกมือใส่ว่าครับ
สีสีแดงหรือสีหยังรอลุ้นครับผม
มาเลยหลามาเร็วเร่งเร็ว
มามามาหมันหมันตัวแรก ผักกาดออกแล้ว มามามา
มา มาเร็ว
ดูกัปตันพารวยพารวยอีหลีเด้อ มามาลามา
เรียบลิ้นครับ <laughs> มาเร็ว
แม่มันสิบ่ลุกบ่มัดเสือกไว้บ่
ลุกตรงให้ลุกมันไม่เรียกเราครับมันจะลุกมาเรียกลุกมันครับ
โอ้
มามาเร็ว
มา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 ออกมาลามา
นี่
เออ ดึงดึงซอยนะอัดดึงได้บ่ หนาจุ่มแล้ว โอ้ตื่นเต้นเถอะวะ อ่าตื่นเต้นเถอะวะ
มา
โอ้ออกอีหลีเนาะ บ่ต้องรอ เขาผ่าเสร็จอยู่บ่
ผ่าอะไรครับผ่าครับ
มีผ่าบ่
ลุกอ่ะลุกแม่งลุกเลยเนี่ย
อีหยังนะอยู่อันนั้นมัน
สายสื่อนะครับ เออ
ออกแล้ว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 เออผักกาด แล้วออกแล้วออกแล้ว
เนี่ย
โอ้
มัดไปครับ
ฮะ
สายสื่อนะครับ
เขาให้ตัดบ่
มาจากเดี๋ยวมันจะมีหยังออกมาบ่ครับครับ ลุกไหมอากาศลุกเร็ว ลุกเรียกลุกเร็ว
อืมผักกาด ออกแล้วครับ ไอ้ตัวเมียครับผมลูกแรก ของคอก
ตัวเมียตัวนี้นะครับ
แม่อยู่บ่
เมียนะครับนี่ครับ อืม
เสียดหนามันเสียดหนามัน เสียดจมูกเสียดโอ้ โอ้ยตื่นเต้นตื่นเต้นออกแล้วครับออกแล้วบ่ต้องรอฮอดวันที่เก้าแล้ว บ่ได้นอนเฝ้า เกือบหกทุ่ม โอ้ดีแต่ลงมาเมืองเนาะ
ลืมแก เอาลูกมาเรียกลูกอ่ะลุกลุก
ในตัวเมียครับ ลูกแรกของคอกครับผม ในตัวเมียครับ โอ้หมานหมานหมาน ห่วยห่วยอย่าฟืดฟัดแม่ล่ะ นี่ครับ ลูกโจโก เกือบหกทุ่ม มันสิบ่เหยียบบ่อัด
ลุกไหม
มือใหม่ครับ มือใหม่
ติดท้อง ตัดบ่ครับ เบิ่งตัดบ่ครับ
ออกมาแล้วครับผม ลูก ได้แล้ว เลียลูกแล้ว
ดีใจหลาย
โอ้ยฝันอยู่บ่ว่ามื้อนี้ <laughs> คือส่งคนฝันว่าดึกๆ
ผมมาแล้วตัวแม่ครับเป็นขวดหินครับ
ออกมาเป็นตัวแม่ โอ้ ดีใจดิ
ลูกตาลูกเอาเรีย
เป็นตัวเมีย แดงๆเลยครับ ยังบ่เห็นแห้งครับ เวลามันก็ดึกแล้วครับ หกทุ่ม นี่ครับ เมืองผู้ให้กำลังใจครับ โอโม นี่ครับ กวางตุ้ง นี่ยืนหนาสลอเซแลครับผม นี่
อ๋อ
อ๋อ เสือกของ เสือกของ ออกง่ายครับ หมานๆครับ คอกแรก ออกตัวแรกของคอกครับผม ไอตัวเมียครับ โอ้ ดีใจแล้วครับผม
ตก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 ด้วย
หลุนมาสั่น
หากินหนอง
นี่
มันออกนอกนอกนอกมัน
แม่ก็ลุกได้แล้วครับ รออยู่เหิงเติบก็ลุกขึ้นมา ออกง่าย น่าสิกำลังพยายามให้ลูกลุกแล้วครับนี่ ส่งนี่ นี่ ตัวให้กำลังใจครับผม ยืนหนาสลอเซแล นี่บ่พากันหลับกันนอน นี่ อ่า สำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนครับผม เบิ่งงัวก่อนครับ สวัสดีครับ
มันเดือดถึงมันเรียกลูกมันถึงยังไง